คลิปนี้พ่อต้องภูมิใจ เผ็ด โอ้ย ทุกคนดู สีจานดูกุ้งดูกุ้ง ดีครับ ทุกคนส้มตำ60 บาท ส้มตำทะเล 60 มีกุ้ง มีปลาหมึก 60 บาท คุ้มมาก นี่ขนมจีนของผมนะฮะ โอ้ my god อุ้ย เห็นสันบ้างแล้วค่ะว่าเป็นยังดอก โอเค กินแล้วเด้อ มาได้กินข้าวได้ทุกคนเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อ ขออนุญาตใช้มือนะครับ อันนี้ปลาหมึกอะปลาหมึกก็เป็นชิ้น เห็นไหมปลาหมึก โอ๊ย เห็นบอนี่ปลาหมึกเดี๋ยวนี่ เออ อืม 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 โอ้แซ่บโอ้แซ่บ อร่อยมากทุกคน กุ้งลวกสุกแล้วนะ อร่อยมาก เจอหนาแล้วสิมีตำกุ้งสดปะฮึเป็นร้านเจ้านางนะทุกคน ร้านเจ้ายาเจ้านางหรือร้านแม่หญิงเป็นแต่ว่าแกแม่แกชื่อหญิงนะ ร้านเจ้านางอร่อยมาก อืม กุ้งเป็นตัวตัวฉ่ำต้องชอบ อร่อยมาก อร่อยทุกคน อืมหืมฉ่ำอร่อย อืม บางคนเขาชอบใช้มือกิน แบบว่าเขาทำช่อง ASMR ใช่ไหม เขาชอบใช้มือกิน เราก็สังเกต มันอร่อยทุกคน ใช้มือกินส้มตำคือเป็นอะไรที่สุดยอดโอ้ยแต่ว่าถ้ากินหลายๆคนนี่บ่กล้าเฮ็ดเด้อแต่กาแฟนี่บ่กล้าเฮ็ดไหม อากาศร้อนมาก ไว้ อากาศอยู่อุบลร้อนมาก อืม อืม อากาศอยู่อุบลอะสูงสุด 43 องศา อันอยู่ไสฮ้อนกว่านี้อีกเนี่ย ก็คือสูงสุดก็44 44นี่ล่ะมั้งฮ้อนแฮงอืมครับหมูเบิ่งตอนมันเอา อืม กรอบมาก อืม ดูปลาหมึก ปลาหมึกอืมอืม พันเลย จบจบ ห่อ นี่จ้ะ นี่เลยจ้า ร้านแม่หญิงพูดเพราะมาก รู้ไหมว่าทำไมแกขาย 60 บาท กินน้ำก่อน ที่แม่หญิงแกขายส้มตำทะเลราคา 60 บาท เพราะว่า บางคนเขาอยากกิน ตำแบบทะเลกุ้งหมึกอะไรเงี้ย แต่ว่า <coughs> บางคนเขาก็ไม่ได้อยากจ่ายแพงไงใช่ไหม แต่แม่หญิงเข้าใจแม่หญิงเขาเล่าให้ฟัง เขาก็พูดให้ฟังว่า ขายถูกเพราะอย่างนี้อย่างนี้ อยากให้ทุกคนเขาได้กินอะไรอย่างเงี้ยไง แล้วแกให้เยอะด้วยนะ คุ้ม แกให้เยอะด้วย คุ้ม โอ้นะ เผ็ดเปรี้ยวเค็มมาเบิด นัว เป็นนัวที่อร่อยมาก รอบหน้านี่สิสั่ง ตำกุ้งสดบ่มีบ่นะ นู่นนะ แคบหมู แซ่บ อืม อืม มันโอ้น้ำปลาแดก ปลาแดกแล้วหอมหอมจ้ะ ปลาร้าหอมมากทุกคน อันนี้เราก็พูด กลางปน ภาษากลางปนภาษาลาวเนาะ กลางปนอีสาน นะครับ ถ้าถามว่า เราจะพูดถึงเรื่อง จริงๆแล้วช่องนี้เป็นช่องของพ่อผมนะครับ พ่อผมอ่ะเป็นหมอลำพ่อผมเป็นหมอลำ ผมก็ชอบร้องเพลงเหมือนกัน หมอลำกับห้องใดน้อยนึงงูปลาปลาสินะ ก็จะมีแบบทำคลิปร้องเพลงบ้าง ร้องเพลงบ้าง แล้วก็ ถ่าย vlog ถ่ายการใช้ชีวิตประจำวัน แล้วก็กิน อันนี้เป็นคลิปกินคลิปแรกนะทุกคน แต่ผมคิดว่าอนาคตอ่ะ ก็คงจะทำคลิปกินไปด้วย ทำคลิปร้องเพลงไปด้วยนะ จะเน้นพวกนี้ มันเป็นเผ็ดที่อร่อยมาก กุ้งตัวเล็กไปเปล่า ผมคิดว่ามันพอดี 60 บาท โอ้ย คุ้มแฮงว่ะ กุ้งได้ประมาณ 5-6 ตัวอยู่นะ อ่ะ นี่สวยขึ้นมา อุ้ย บักนาว มะนาว มะนาว ทุกคน มะนาว สม โอ้ ดูแคบหมูนะ แคบหมู อร่อย I love Coke. It's so good, it's so good. เอาละ แบบนี้ ดู โอ้ โอ้ ลืมแนะนำชื่อนะครับ ผมชื่ออาโนนะครับ ARNO APIWAT มีคุณ ปลาหมึก เป็นอะไรที่ตะมุตะมิแต่ว่าได้อยู่ <laughs> อร่อย น้ำปลาร้าเขาให้เยอะมาก ใครชอบซดน้ำ โอ้ สุดยอด เดี๋ยว <coughs> คุณนะ โอ้ย คุณนะ คุณนะ โอ้ย คุณนะ คุณนะ เบิดปะเนาะ มันคือเผ็ดแท้ นี่ ดู นี่ แบบนี้ แบบนี้ ถูกต้อง ถูกต้อง พ่อบอกว่า ขยันลงคลิปแน่เด้อ ลงคลิปแน่ อาโนน่ะ ลงคลิปห่างนะลูก รู้ไหม โอ้ย กะห่างอยู่แล้วเนาะ กะเฮ็ดติ๊กต็อก ติ๊กต็อกนำเนาะ ผมเป็นติ๊กต็อกเกอร์ด้วย เดี๋ยวแปะช่องให้ด้วยว่ามีช่องติ๊กต็อก ติ๊กต็อกก็จะมีเป็นช่อง เป็นเกี่ยวกับร้องเพลง ตลกเฮฮา อะไรอย่างเงี้ยไป เดี๋ยวจะแปะช่องไว้ให้นะคะทุกคน โอ้ย เสียมาก ลงอันติดต่อกันกับอันอยู่เนาะ ก็มีงานในติ๊กต็อกนำ ก็มีงานในติ๊กต็อกด้วย
โหยหาความรักความเมตตา
โอเค นะหาปกคลิป เดี๋ยวปกคลิป ได้หลายปกแล้วมั้ง โอเค ดูโอ้ยสุโกยสุโกยเซสวัสดีกเตโอ้มาเกเต เรื่อง คลิปนี้พ่อต้องภูมิใจ เบิ่งลูกเอาที่โชคว่ามีเธอเสือเอาก็ได้แล้ว แซ่บ ช่องของพ่อนะตอนนี้ผู้ติดตามก็ประมาณ 40,000 แล้ว ช่องรักพ่อนะ ชื่อช่องปริญญาทินขาม ปลาหมึกท่านเบิร์ดจะพูดจังกินไปไรครับแล้วนะ แล้วคุณพ่ออ่ะ ก็มีช่องของเพื่อนด้วย มีเพื่อนทำช่อง YouTube เหมือนกันมีช่อง เป็นคลิปกินเหมือนกัน ชื่อ <coughs> หนุ่มอ้วนกินแซ่บ เผ็ด กุ้งตัวที่3นะ โอ้ยเผ็ด เผ็ด เผ็ด เคยเป็นไหม กินของเผ็ดแล้วแต่มันอร่อยนะหยุดกินไม่ได้ สงสารตัวเอง แต่ว่ากินอย่างนี้บ่อยๆไม่ได้นะอันตรายอันนี้ก็นานๆทีกินนะส้มตำเผ็ดๆเนี่ย ว่ากินดูว่าตายเขาโรงพยาบาล โอ้ยแม่หญิงให้เยอะมากอร่อยมาก ปลาหมึกกับท่านเบิร์ดด้วย EP คลิปกินในวันนี้กินน้ำไปแล้วกี่แก้ว <laughs> โคตรเผ็ด ขนาดปลาหมึกขึ้นมาเสี่ยงอยู่นี่อีกอยู่ เผ็ด เผ็ดมาก <coughs> เผ็ด อาจจะกินบ่เบิดเด้อทุกคนเด้อ เพราะฉะนั้นแท้ๆ อ๋อ อ่ะ ลงอันนี้ให้หมดเลย แล้วก็ นี่กุ้งตัวที่สี่ละ นี่ตัวกุ้งตัวที่สี่แล้วเด้นี่ แคบหมูซึ อื้อหือ น้ำตาจะไหลแล้ว โอ้ย ไม่ไหวแล้วทุกคน กินกุ้งเบิดก็คือสิพอแล้วล่ะ ว้าย เปื้อนค่ะ อื้อหือ อื้อหือ กุ้งยังบ่เบิด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดโต กุ้ง โอ้ ไปล้างมือก่อน พอแล้วทุกคน ไม่ไหวจริงๆ เผ็ด <coughs> มันเผ็ดมาก ว่าหน้าปากแดงเลย โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบแค่นี้แล้ว ไม่ไหวแล้ว เผ็ดมาก ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะคะทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องอาโนด้วยนะคะ บ๊ายบาย